หมอหลวงทุบสถิติเรตติ้งสูงสุด คนดูอวยยศให้ทุกซีน ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ปังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆจ้า เรียกว่านาทีนี้ต้องยกนิ้วให้หมอหลวงทางช่องสามเป็นละครครองใจคนดูทั่วประเทศ แบบไม่มีอะไรมากั้นได้จริงๆนอกจากจะสร้างความสุขในแต่ละ อี พี ไม่มีพัก ยังอุดมไปด้วยเรื่องของสมุนไพร การแพทย์แผนไทยในยุครัชกาลที่สาม ควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ที่สำคัญสอดแทรกเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ ในแต่ละซีนได้อย่างเหมาะเจาะสมจริง ทำเอาแฟนละครทึ่ง อึ้ง พากันอวยยศให้หมอหลวง เป็นละครไทยสนุกครบรสที่ควรดู กระแสคำชื่นชมของผู้จัดและผู้กำกับ ชุชุดาภามารัวๆ กับงานเก็บรายละเอียด จัดเต็ม จัดหนัก ทุกซีน จนทุกคนหลงรัก ละครเรื่องนี้ส่งผลให้เรตติ้งหมอหลวง อี พี ที่ หก และ เจ็ด โกยเรตติ้งมาแบบพลังบวก กับหมอหลวง อี พี หก เกาะติดชีวิตนักเรียนหมอทองอ้น ด้วยเรตติ้งรวมทั่วประเทศ สี่จุดหนึ่งสอง และยอดดูสดออนไลน์ถึง สามจุดสอง แสนคน และนอกจากความเอ็นดูที่มอบให้กับทองอ้นและบัวแล้ว แฟนๆ ต่างประทับใจจรรยาบรรณหมอของทองแท้ ทำให้หมอหลวง อี พี เจ็ด คว้าเรตติ้งทั่วประเทศเป็นอันดับหนึ่งไปครอง ด้วยตัวเลขเรตติ้ง สี่จุดสองห้า และยังมียอดดูสดออนไลน์สูงสุดถึง สามจุดสาม แสนคน หมอหลวงจึงขึ้นแท่นเป็นผลงานแห่งปีของช่องสามกันไปเลยจ้า แฟนละครอยากวาร์ปไปให้ถึงวันจันทร์อังคาร จะได้เจอกับหมอทองอ้นและบัว แล้วมาลุ้นกันต่อกับหมอทองแท้ที่บังเอิญพบผู้ไข้บาดเจ็บสาหัส เลยช่วยรักษาอาการให้ แต่กลับทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนถึงชีวิต แล้วมาร่วมลุ้นเรตติ้งหมอหลวง อี พี ที่ แปด และ เก้า ต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ